โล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  test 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 ได้ยินไหม กับข้าวกับข้าวมาแล้วครับกับข้าวเออสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยสวัสดีสวัสดีสวัสดี ได้ยินกูไหมเนี่ยก็ part ที่แล้วเนี่ยเราได้สร้างบ้านไปประมาณสองหลังสามหลังกันใช่ไหมเออตอนนี้ เอ็น พี ซี ก็ มาอยู่แล้วใช่ไหม คือตอนนี้คือมันมาอยู่ครบแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคเดี๋ยว part นี้นะเราจะมาหาอาวุธดีๆไปใช้กันนะแน่นอนเราเล่นสายปืนใช่ไหมเอ้ยเราเล่นสายโจมตีระยะไกลเราต้องหาพวกปืนพวกธนูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออผมไม่เล่นแยกนะแบบเออสายธนูสายปืนอะไรเงี้ยมันน่าเบื่อเกินไปสายตีไกลก็คือสายตีไกลดิว่าจะให้กูแยกแยกเล่นทำไมเดี๋ยวสวัสดีครับเมอร์ชาร์ขอคุยด้วยหน่อยครับ เออรู้สึกว่าเงินกูไม่มีเลยเหรอ ตายแล้วกูไปแอบตายตอนไหนอ๋อลืมไปลืมไปผมเออได้เออใส่ของเก็บของอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะซึ่งตอนนี้ก็ อืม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 ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจอ๋อผมลืมไปนะนี่รู้สึกว่า merchant จะมาแล้วใช่ไหมเราก็มีทอสใช้ไม่จำกัดแล้วลุงกูจะซื้อของเออเดี๋ยวเราซื้อทอสนะเราไปทำเออลูกธนูน้ำแข็งกันดีกว่ามาซื้อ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 ไฟน้ำแข็ง โอเค ประมาณนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยว part นี้เนี่ยผมมีแผนว่าจะ ลง biome crimson กันเดี๋ยวเรามาเผา ทองหน่อยซิว่าได้กี่อันผมอยากได้ธนูใหม่เหลือเกิน น่าจะได้มั้งเนี่ย เยอะขนาดนี้ต้องได้แล้วแหละ เดี๋ยวเราจะทำถังเพิ่มด้วยเพราะว่าเราจะเอาถังมาตักลาวากันนี่อันนี้คือฟาร์มเออฟาร์มโง่ๆของผมนะเรียกว่าฟาร์มอัตโนมัติ หลายๆคนชอบทำกันผมเลยเอามาทำบ้างจริงๆทุกซีรีส์ผมก็ทำแหละถังเหรอถังต้องใช้เหล็กกี่อันวะถังต้องใช้ ถังถังนี่ไงใช้เหล็กสามอันผมมีอยู่สิบสามอันโอเคเอามาสองถังสำหรับตักน้ำกับลาวาอีกถังหนึ่งเผื่อน้ำผึ้งไว้ด้วย <laughs> ในอนาคตเนี่ยน้ำผึ้งเป็นอะไรที่จำเป็นนะคุณผู้ชม โอเคเก็บไว้ก่อนเอาถังหนึ่งออกมาเอ๊ะเอามาเก็บน้ำ <laughs> แล้วก็ใช่ทองเราจะ ลืมไปได้อย่างไรอืม ทำได้แค่หมวกเหรอคือว่าชุดเกราะตอนนี้เนี่ย เออข้ามๆไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าเรามีชุดเกราะกระบองเพชรที่สามารถเออพุ่งชน monster แล้วมันก็เจ็บเองได้อะเออฮึบหุย คีดีนี่เอ้ยไม่ใช่คีดีออฟดีมากเลยนี่ ทิ้งกันเก่าไปเลย damage เท่าไหร่อะ damage สิบสองเลยอะเฮ้ยดี ดีมากๆเฮ้ยผมอยาก อยากเอ้ยทำ pickaxe ได้ด้วยเออดีดีสุดๆไปเลยเฮ้ยนกฮูก เดี๋ยวเรามาทดสอบกันหน่อยดิว่าไอชุดเกราะกระบองเพชรเป็นไงบ้างอุ้ยอู้ damage แรงทั้งคู่เลยนะจ๊ะ <laughs> คือกูไม่น่าทดสอบกับตัวนี้เลยอ่ะแม่งมีมือโหดมากโหดสุดๆอืมอืม ลูกตาไม่อยากไม่ไม่อยากสู้กับลูกตาเลยมันมันน่ารำคาญเกิน อึบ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 ยิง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 อึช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 โอเค ส่วนตัวธรรมดาก็ยิงไปยิงไป เนี่ยถ้าเราเดินทางตอนกลางคืนมันจะเป็นอย่างเงี้ย เออซอมบี้อยู่เป็นล้าน เป็นล้านเลยเหรอเพ่ อุ้ยมีทางด้วยอุ้ยกับดัก โอ้ <gasps> โอ้เกือบตายไอ้เหี้ยเอ้ย กูเห็นกับดักแล้วทำไมกูยังเดินไปเหยียบอยู่วะโอเคเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านแถวๆนี้เลยละกันนะความคิดที่ดีมากเลยเพชรเออนะต้องสร้างบ้านที่สวยที่สุดในโลกแน่ๆเลยอ่ะ เรียบร้อยแค่นี้ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางไป biome Crimson ก่อนเลยละกันเพื่อไม่เป็นการสาเวเรียเสียเวลาอ้าวอะไรวะเนี่ยทำไมข้อความมันเด้งเต็มไปหมดเลยเนี่ยเออปึ๊บอืมโอเคโอเคโอเค คือว่าต้องรีบไปอ่ะถ้าไม่ไหวจริงๆเราค่อย กบ โดนต้มเอ้ยผมมีถุงตดปะ พอถุงตดมาอยู่ อุ้ม แหม เฮ้ยว้าวว้าวเอ้ยว้าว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 ทุกนัดเลยว้าวทุกนัดเลย ถือว่าโหดมากเลยนะคุณผู้ชมต้นเกมไม่มีอะไรแล้วมาเฮ้ยเจอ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 รูเจอรูเจอรูรูนี้มีรักรูนี้มีรักกูไม่สนที่อะไรแล้วกูเข้าแล้ว มีอะไรไหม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  ถ้าไม่มีอะไรฉันก็ขอปิดก่อนนะอุ้ยมันมีคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นไหม มันมีแมงกะมุม แมงกะมุม มาสิมาสิ มาสิ มาสิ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 เออ ใช้ใช้ถุงเล่นเลยแล้วกันมีอยู่พันกว่านัดเออเยอะมากสองพันนัด อุ้ยเหมือนเห็นหัวใจข้างบนปะ ไม่ใช่อ๋อแท่นบูชา <laughs> มันคล้ายๆหัวใจ โอ้โหจังหวะนี้แหละคุณผู้ชมนี่คือ จังหวะลูกผู้ชาย โดดไปเลยยังยังยังใครเขาจะโดดเรา ผมว่ามันจะมีแมงมุมแน่เลยว่ะถ้ามีแมงมุมอ่ะ คือมันอันตรายนะเพราะว่าแมงมุมแม่งเกาะผนังได้แม่งปีเตอร์ปาร์เกอร์กันเลยทีเดียว ลึกมากคุณผู้ชม โอ้โหนี่ผมใช้ไป ผมใช้เชือกไปเยอะมากอะ ฮึบ วิล็อกเป้าเหรอนี่ไงแมงมุมเจอแมงมุมแล้ว ขออนุญาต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  <gasps> เกาะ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 ลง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  ลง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  โอ้ เฮ้ยกูรอดมาได้ไงเนี่ยนี่เขาเรียกว่าเทคนิคหลังจากที่ผมเล่นทะเลมาประมาณสี่ปีนี่ผมได้บรรลุแล้ว โอเคคือว่ามันจะมีตัวอะไรลงมาได้ไหมน่าจะมีตัวสูงๆอ่ะเออตัวมันสูงแต่มันตัวเล็กมาก เออตรงนี้มีสองหัวใจใช่ไหมผมจะระเบิดให้ครบสามเลยนะ เอาของให้ได้สามชิ้นเลยเพราะว่าหวังว่าจะได้ปืนนะแต่ถ้าได้ได้ปืนก็ก็ระเบิดชิ้นเดียวก็พอแล้วปะมันมี accessory หนึ่งที่ผมอยากได้อ่ะ มันเป็น accessory ที่เวลาโดนตีแล้วเราจะแบบ panic อ่ะเออตื่นตระหนกแล้วก็แล้วก็วิ่งไปตายหาไหนก็ไม่รู้นะอันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นแล้วกันเหมือนเคย craft ค้อนไม่เป็นไรระเบิดเรามีเยอะเออแล้วเออ เอ็น พี ซี อุ้ยอุ้ยได้เลยอ่ะอุ้ยดีดีโอเคโอเคภารกิจโอ้โหมึงดู orb สิ มึงเอาขี้มาให้กูมึงเอาขยะเปียกมาให้กูคือว่าผมมี เอ็ม พี ซี ตัวนี้ละไอตัวระเบิดอ่ะอ่าเราใช้ระเบิดเท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปค่อยค่อยเก็บใหม่ อ่าขุดไม่ได้ด้วยเวนเอ้ยคือมันให้ orb ขี้เปียกมากเลยอ่ะดูดิ โอ้โห knockback ลบ damage ลบ speed แต่มันก็เอ้ยไม่ใช่ ลบ knockback แต่แต่ก็ไม่เป็นไรมัน มัน <laughs> เฮ้ยพูดไม่ออกว่ะคุณผู้ชม <laughs> อย่างน้อยมันก็ดีแหละอะเออเอาอะไรมาก ของเขามีก็ต้องใช้ของเขาดีจริงๆแล้วบอกเลย โอเค รู้สึกว่า ฮึบ กล่องตรงนี้อึดอ่าอันนี้ขอปืนอีกก็ได้ขอ orb ดีๆหน่อย เฮ้ยได้แล้ว panic อุ้ยอุ้ย enchant ด้วยป่ะ <laughs> enchant ที่อะไรล่ะ damage สี่อืมใส่เลยอันนี้เวลาเราโดนโจมตีเนี่ยเราจะ เอ่อเพิ่มความเร็วนะเออหลังจากได้รับ damage เอิ่ม ขอให้ตัวบินตัวบินตัวบินไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่แต่แต่แมงมุมไม่เอาแมงมุมไม่เอาแมงมุมนี่เป็นไงโดนตีแล้วเราจะวิ่งเร็วมากๆวิ่งเร็วมากๆมาดิแมงมุมไอสัตว์มามาไอเด็กเหี้ยเจอกูแน่อุ้ยหัวใจ ว้าว คุ้มอะไรเช่นนี้ลงมาเออก็ลงมาหาหัวใจไงแต่อันนี้ก็ได้หัวใจอีกแบบนะ เออ โอเคคือว่ามันอยู่สามอันอย่างเงี้ยผมจะระเบิดตุ้มตุ้มแล้วก็มันระเบิดอันนี้อีกตุ้มเป็นไง อัจฉริยะ ระเบิดตรงนี้คงจะ ไม่พลาดใช่ไหม <laughs> ลุ้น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 เออคือว่าผมจะระเบิดตรงนี้สองตรงนี้อีกหนึ่งโอเคเดี๋ยวจะระเบิด ตุ้มเก็บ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 ตุ้มแล้วก็เก็บเก็บเก็บโอเคแล้วเราก็กลับบ้าน เฮ้ยเมื่อกี้มันจะแดกคอกูอยู่แล้ว โอเคเมื่อกี้ผม <laughs> ผมหายาวะไม่เจอเอามา เอามาตรงนี้เลย โอเคลูกดอกเราเพิ่มได้อะไรมาบ้างอืมได้ summon มาเหรอโอเคใส่หน่อย เออน่าเกลียดมาก <laughs> น่าเกลียดสุดๆ เออได้อ๋อ item summon มาแต่มันเป็นของเวทอะ อยากจะใช้ยัง <laughs> ขอเก็บไว้ก่อนนะ <laughs> ขอเก็บไว้ก่อนขอเก็บไว้ก่อนเออแบบบางทีเราโจมตีไม่ได้ไง item โจมตีระยะไกลบางทีมันโง่ไงอันนี้ก็โจมตีระยะไกลนะดูดิเห็นไหมโจมตีไกลลิบเลยโจมตีไปถึงนู่นเอออยากฆ่า King Slime อ่ะคือถ้าเราฆ่ามันได้เนี่ย เราจะ สามารถลง jungle ได้อย่างสะดวกสบายนะเพราะว่าเราจะได้เฮ้ยอะไรอ่ะเราจะได้ accessory ของ Master Mode มานะซึ่งมันเฮ้ยเดี๋ยวมันมืดแล้วเหรอ มืดเร็วอะไรขนาดนั้นวะมันจะได้ accessory หนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูมัวแต่พูดผมตายตรงนี้ใช่ไหมรู้สึกโกผมจะตก อย่าขโมยโกผมนะโกผมแพงด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยหลุมศพใช่ เอ็น พี ซี อะไรนะ เอ่อไอตัวขายปืนอ่ะถ้าเราลากมันไปอยู่ในวงหลุมศพมันจะขายลูกซองใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ งั้นก็ขุดเลยแล้วกันรู้สึกเหมือนขุดแล้วซอมบี้จะโผล่เอ้ยผีจะโผล่ ฮึบซ้ายขวาไหนไหนมามา เจอแต่ผีธรรมดา ปึ๊บโอเค นี่พวกที่กาไปไกลๆสิ อืมไม่เฟี้ยวเลยพวกเองนี่ โอเคซอมบี้มันเปิดประตูไม่ได้ใช่ไหม ต้อง blood moon เท่านั้นใช่ไหม <laughs> ผมเข้าใจถูกไหมโอเคเดี๋ยวเราสร้างกำแพงก่อนฮึบฮึบเอาตรงนี้เป็นบ้านเลยก็ได้นะ โอเคทำเอาเอาบ้านเลยแล้วกันสองสามขอคุยด้วยหน่อยเนี่ยดูดิมันแพงมากเลยอะ สามสิบห้าโกห้าห้าเหรอ damage สิบ อืมว้าย damage สิบเจ็ดของกูแรงกว่า <laughs> แล้วผมจะหาทางไหนที่จะ เอ่อ สู้กับ เอ้ยไม่ใช่ผมจะหาทางไหนที่จะหาเงินได้เยอะๆเนี่ย ผมว่าเอามาทำทุนซื้อลูกกระสุนก่อนดีกว่า อืมอืมโอเคเดี๋ยวเราลง jungle ไปหาของมาขายแล้วกันนะวันนี้หวังว่าจะได้ mini shark นะเอ้ยไม่ใช่ คือคือมันคือปืนอะไรวะเออก็ mini shark ไงเออกูจำอะไรผิดเนี่ยไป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 โอเค อะไรอะ อ๋อ fairy ตกใจหมดเลย อุ้ยพาไปไหนอะ พาไปหาหัวใจหรือกล่องถ้าจะดีต้องเป็นกล่องนะ <gasps> slime slime ธรรมดาก็ฆ่ากูได้นะตอนนี้อุ้ย fairy แป๊บนึงขอขอ ขอขอพักเบรกก่อนได้ไหม ขอพักเบรกก่อนได้ไหมเจ็บเหลือเกิน <gasps> โอเค ถึง jungle เอ้ยถึงทะเลทรายโอ้ยฝนตกด้วย อืมนอนแม่งตรงนี้ได้ไหม <laughs> นอนได้แต่ save ไม่ได้ <laughs> โอเคโอเคโอเคต้องต้องต้องวางในบ้านว่ะเออขอนอนด้วยนะ คืนนึงอืม set spawn point ไม้โรยคุณผู้ชมนี่ไงมาละมาละมาละพึ่งพึ่ง พึ่งรู้ว่ารักเธอ หัวใจก่อน กินเลยแล้วก็ นี่มา ว่าผมมีอยู่แล้วนี่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอ้ยพึ่งพึ่งตัวนี้มันจะตายแล้วเนี่ย <laughs> มันโดนฝน ล็อกเป้า ยิงเอ้ยได้เหล็กในมาได้เหล็กในมา ยิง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  มืดว่ะมองไม่เห็นเลยอืมมาถ้ามึงมามึง <gasps> จะยิงหัวจะยิงหัวเร็วไปพันปีน้องไอ้น้อน น้อน ตรงนี้มีสปอร์ มีสปอร์อยู่แถวนี้ค้างคาวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวเล็กเกินมองไม่เห็น อึบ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 มาดิมาดิ อืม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 โอเคพึ่ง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  อยู่ไหนอยู่ไหน อึบยิงยิงโอเค man-eater เหรอ man-eater ตัวนี้ drop ไวเถาวัลย์โอเค มึงอย่าอยู่ในดินดิไม่งั้นกูจะหนีแล้วนะกูไม่ฆ่ามึงด้วยเจอบ้านหน่อยเจอบ้านหน่อยเวอร์ชันเก่านี่เจอบ้านเจอเอาเจอเอาเลยทำไมครั้งนี้ไม่เจอวะอยากเจอ fairy ด้วยรู้สึกเฮ้ย โอ้โหจริงจังวะเนี่ย กูเจอวัดเหรอเนี่ยตอนนี้กูเจ็บมากเลยกูอยากจะบอกให้เนี่ยคือตรงเนี้ยผมลงไปแล้วผมก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีหีบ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  ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมต้องใช่แล้วต้องใช่แล้วตากูดีมาก ทำไมถึงเห็นได้วะทำไมมันถึงเห็นระยะไกลได้วะหรือว่า เรา ทำไมมันต้องเห็นระยะไกลจังวะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร ขุดไปหาหีบ หีบนั้นต้องมี shotgun เป็นแน่แท้เพิ่งมา ฮึบ มา ลูกสอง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 สาธุสาธุเพียง เฮ้ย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  <laughs> กูจะดีใจทำไมเนี่ยอุ้ยอุ้ยได้อุ้ยได้ที่ summon พอลูกตาด้วยอ่ะ ดีจริงเลยคุณผู้ชม Let's get it โอ้ว้าว ลูกซองแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรใครใครมันยิงกูซอดซอดไอ้ตรงนี้ <laughs> ใครมันยิงกูเหรอ มึงยิงกูทำไมมึงยิงกูทำไมกูถามจริงเถอะนะ เราก็ไม่เคยเป็นอะไรกันเลยอืมอืมอืม อืมอืมเฮ้ยเออตกน้ำไปรังผึ้งอึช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 นี่นี่ของจริงอะบอกเลยได้ไหมเท่าไหร่สิบสองอุ้ยอะไรเนี่ย orb อะไรเนี่ย โลโอ้โหลบ damage ด้วย อืมไม่เป็นไร มันก็แบบถ้าถ้ามันยิงมันก็มีโอกาสโดนแน่นอนอะเออเพราะมันยิงไกลมากเดี๋ยวผมขอ เออสำรวจต่อนะเพราะว่าเราต้องการ hook jungle แหมอุ้ย man man-eater ต้องใช้อีกปะเฮ้ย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  อุ้ยหัวใจสองอันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่างอย่างนี้ไม่ดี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 อึบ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 โอเค <laughs> ผมขี้กลัวมากเลย อืมอืมเอาไปเวนโดนมึงโดน โดนฝนกูนั่นแหละ item ตีไกลเวอร์ชั่นกู <laughs> item ตีไกลเวอร์ชั่น Koon Petch อืมอืมมีหัวใจสองอันน่ะ คุณผู้ชม มันมีหัวใจถึงสองดวง หมายถึงไอ้ slime ตัวนี้ด้วยอ๋อโดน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 พิษนะโดนพิษนะบอกเลยนะบอกบอกเลยนะบอกเลยนะเอามาสิโดนพิษ ตึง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  มานี่มานี่เอออุ้ยอุ้ยแรงแรงเล่นแรงนะเธอเล่นแรงนะเนี่ยเอ้ยมีตัวมามีตัวมา อืออืออืออย่ายิงพิษนะอย่ายิงเหล็กในนะ อย่า ยิงเหล็กในอย่ายิงเหล็กใน ง่ายจริงๆเลยมาได้หัวใจมาอีกสองดวง เออฮึบ หนึ่งเออสองโอเคเออทองในตัวผมมีเท่าไหร่เอ่ย มียี่สิบเก้าออยเองเหรอ น้อยจังเลยถ้ามีแค่นี้เราไม่สามารถสู้ King Slime ได้ใน part นี้นะหรือกูจะสู้ Eye of Cthulhu เลย Goblin Army บุก อือหือยังไม่พร้อมเลยเอ้ยไม่เป็นไรเอออุ้ย กล่องทองว่ะหัวใจว่ะผึ้งว่ะ เปิด เปิดกล่องไม่ใช่ขึ้นรถไฟไอ้บ้า อ่า อูน้ำยาว้าบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวตัวนี้ไอตัวนี้อันตรายไอตัวนี้อันตรายไอตัวนี้อันตราย โอเค อย่าริอาจจะขึ้นมา ได้น้ำยาว้าบ่อยากได้น้ำยากระโดดมากกว่าว่ะแต่ไม่เป็นไร เอออย่างน้อยก็อ่ะ Goblin Army มาถึงแล้วมึงคงไม่บุกลงมาข้างล่างใช่ไหม โอเคมีกับดักปะ ไม่มีสบายใจได้แต่คนอื่นก็ปิดหัวไว้หน่อยเพราะว่าของเต็มเดี๋ยวเราจะมาจัดการของอีกทีนึง ฮึบ โอ้ยได้อะไรมาเนี่ย <laughs> อยากได้น้ำยากระโดด อืมได้ที่ย่อยของมาโถเอ้ยโถเอ้ย เออเอาอะไรทิ้งเดียวอะไรทิ้งดีเถาวัลย์ไม่ใช้ น้ำยาเพิ่มเลือดห้าเหรอ เยี่ยม แร่นี้ทิ้งไปเลยก็ได้มั้งนี่เรามีแร่ทองอยู่อันนี้น้ำยาอะไรอะ Increase knockback คือแบบจะติด knockback เอ่ออะ เดี๋ยว กูจมน้ำตาย โอ้ยแล้วกูขึ้นมาเจอกับปัญหาที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบมันใหญ่ยิ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหยุด spawn point warp กลับบ้านโอเคประตูปิดอะไรปิดอ่า โอเคอุ้ยเราก็ใช้นี่ไง โอ้โห เราต้องหัดมีสมองโอเค ส่วนฝั่งนี้เราจะใช้ เออมีดป่าแล้วกัน มันกระโดดจิกตูดผมได้ไหมเนี่ย เออ ดูซิว่าผมสามารถ craft ชุดเกราะได้ คงต้อง craft ชุดเกราะแหละอุ้ยเอา hook ก่อนปะเอา hook ก่อนเอา hook ก่อนปึ๊บโอ้โห craft hook ทีแม่ง ของแทบไม่เหลือเลยอะ มึงก็ไม่ควรจะเหลือจากโลกใบนี้อือออกไปอือใส่ไป เออ defense หก defense ห้า defense เอาเราตอนนี้เราเน้น defense เยอะไปก่อนแหมตอนนี้ defense สิบห้าแล้วอืมแล้วตอนนี้เราก็ เราจะไปทำเลยไหม นี่ไง นี่ไง มึงมาโดยไม่ได้นัดหมายกูถามจริงเหรอนะกอบลินก็มาตุ๊กตามึงก็จะมาเหรอ เดี๋ยวกูไม่พร้อมกูไม่พร้อมสุดๆเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะทำไงดีทำไงดีโอเคเตรียมของเตรียมของทำไมชอบมาเวลาคับขันทุก part เลยอ๋อผมผมมีอยู่นี่นะนี่ไงเล่านี่ไงเล่า อึ๊บอึ๊บอึ๊บใช้ใช้ shotgun ดีไหมใช้ shotgun ก็ดีนะอึ๊บอืม ยิงยิงยิงล็อกเป้าล็อกเป้ายิง ยิงยิงยิง เดี๋ยวทำไมมันไปล็อกล็อกเป้าตัวนู้นแล้วเนี่ยอืมอืม เอ้ยมาดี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 ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมฮุกไม่ได้อ๋อมันมันติดอันนี้ฮึบมันติดไอตัวนี้ตัวป้องกันฮึบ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  เออเออมาดิ มาดิ เออเวลาผมโดนโจมตีผลผมจะวิ่งเร็วมากๆผมจะวิ่งวิ่งเร็วสุดๆผมจะวิ่งเร็วสุดๆฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้ยมันจะพุ่งแล้วมันจะพุ่งแล้วมันจะพุ่งแล้ว มันจะพุ่งแล้วมันจะพุ่งยังมันจะพุ่งยัง มันจะพุ่งมันจะพุ่งอึบอึบอึบ อึบเอ้ยต้องกดให้ดีต้องกดให้ดี เฮ้ยผมผมผมจะสู้ได้วะ ผมจะสู้ได้หรือนี่ผมจะสู้ได้หรือนี่ผมจะสู้ได้ เอ้ยใครมันจะตามกูทันกูถามจริงใครมันจะตามกูทันใครมันจะตามกูทัน ใครมันจะตามกูทัน ฮึบ เอ้ยอุ้ยผมผม defense เยอะมากอะบอกเลย ฮึบมามา <laughs> เอ้ยใครจะตามกูทันใครจะตามกูทันกูถามจริง <laughs> ง่ายชิบหายเลยว่ะโอ้โหไม่คิดว่าผมจะสู้ได้ว่ะมากูบอกเลยว่ามาอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ มามาอ๋อคือถ้าเราสู้บอสอยู่จะไม่มีตัวอะไรที่มายุ่งกับเราได้มั้ง เฮ้ยเฮ้ยฮุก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 ไม่ติดฮุกไปติดน้ำยานี่เรามีโล่ dash แล้วเราก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ เอ้ยเอ้ย อืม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  คือ คือ <laughs> ทำไมมันดูน่าเบื่อวะฮึดชื่อมามาสิครับมาสิครับอืมอืมอืมยิงอย่างนี้แหละยิงอย่างนี้แหละกูบอกเลยกูบอกเลยได้ทั้งวันกูบอกเลยได้ทั้งวันได้ทั้งวันนะบอกเลยได้ทั้งวันนะบอกเลย มามาอึ๊บอึ๊บหลบหลบหลบเจ็บเจ็บเจ็บโอเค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 โดนโดนตีถือว่าเพิ่มความเร็วโดนตีถือว่าเพิ่มความเร็วฮึบโดนตีถือว่าเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วพอไหมไหลเพชรหืม เพิ่มความเร็วพอไหม ไปละจ้าไปละจ้าพุ่งมาดิพุ่งมาดิพุ่งมาดิกูอยู่ไกลมาก <laughs> พุ่งมาดิ พุ่งมาชนชนชน อืม อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยเลือดเลือดเท่าไหร่เลือดน้อยน้อยกว่าครึ่งน้อยกว่าครึ่งน้อยกว่าครึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตายตัวแรกสู้ได้ตัวตัวสองสู้ไม่ได้ อ้าวไกด์กูตาย <laughs> โทษทีไกด์ฉันไม่ได้สนใจนายนายเลยคิดว่าอย่างนั้นเอ้ยวู้ฮู้ฟาร์มเงินฟาร์มเงินฟาร์มเงิน เอ้ยเออ หุยไอ้สลามบ้องตัวนี้นี่มาอีกมาอีกไม่กลัวหรอกนะไม่กลัวหรอกนะตอนแรกก็กลัวตอนนี้ไม่กลัวหรอกนะ summon มาอีก summon มาอีกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเอ้ยผมมีผลอันนี้อยู่นี่ผลเทียม <laughs> ผลเทียมบ้าอะไรล่ะฮึบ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 ชนหน้าไปหนึ่งทีอุ้ย damage สิบ damage สิบเจ็บอยู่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  หมายถึงกูเนี่ยเจ็บอยู่โอ้ยเจ็บยี่สิบสี่ damage อุ้ยสิบสอง damage มา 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 ชนหน้าไปหนึ่งทีโอ้ยเจ็บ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  อืม ฮุกสิเออ โหเยอะมากเยอะมากไอไอตัวลูกน้องเยอะมากไอตัวลูกน้องเยอะมาก มา มา อะไรจะง่ายขนาดนี้ครับเนี่ยฮึบ เฮ้ยลูกน้อง <laughs> มึงบินเยอะเกิน เดี๋ยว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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อนฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอเคยิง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 พุ่งมาอีกฝั่งพุ่งมาอีกฝั่งเขาเรียกว่าจุก จุก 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 จุกหนึ่ง step หนึ่ง step หนึ่ง step กูตายละ ยังยังอืมโอ้ยง่ายว่ะโอเคเดี๋ยวเรารอเช้าแล้ว หรือว่าอุ้ยรอเช้าไม่ได้นี่หว่าเพราะต่อต่อให้ตอนกลางคืนกอบลินก็ยังสามารถทำร้ายเราได้อยู่นะ ที่เหลือก็แค่จัดการไอ้พวกกอบลินโง่พวกนี้ก็พอแล้ว อืมอืมไอ้พวกโง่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 ชิบหายโง่ชิบหายเผาได้อะไรบ้างเนี่ยฮะ มันจะเผาเผาได้กี่เม็ดเนี่ย เออ ทำธนูได้แน่เลย ทำธนูทำธนูนี่ว้าวว้าวว้าว damage สิบเก้าปึ๊บอุ้ย orb อะไรอ่ะเหมือนจะ orb ดีด้วยป่ะสีเหลืองๆเนี่ย ไหนล่ะ เอ้าอ๋ออยู่นี่ อู้ knockback กับอะไรเนี่ย orb อะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลยเอออ๋อผมยังไม่ได้เปิดถุงนี่หว่า เออว่าแล้วทำไมได้แร่น้อยจัง นะเผาอีกเผาอีกหวังว่าจะได้ขวานได้อะไรนะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย ขาดแคลนมาก ขวานกูกากมากกูยังใช้ขวานขวาน copper อยู่เลย โอเค โอเคทำขวานได้แต่น่าจะยังทำ pickaxe ไม่ได้เพราะว่า มันต้องใช้แร่ที่ฆ่า ที่ต้องฆ่าบอส biome มา อะไรมึงเนี่ยฮะ มาบ้านกูได้ไงเนี่ย นี่มีสิบหกโกว่ะคุณผู้ชมอุ้ยได้แล้วเนี่ย ได้ผมผมซื้อปืนได้ผมซื้อปืนได้ ผมบอกเลยว่าได้ไปไปไปเราเรารีบไปซื้อปืนดีกว่าเฮ้ยผมจะเอาอะไรดีวะระหว่าง ระหว่างปืนกับ เอ้า เอ็น พี ซี กูตายนี่ว่ะ โอ้โหแล้วดูกอบลินมันยิง โอ้ย part นี้คงจะไม่ได้ซื้อปืนนะเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วกันหรือคุณผู้ชมคนไหนมีความคิดเห็นยังไงก็บอกผมได้นะระหว่าง ปืน mini shark กับเอ่อปืน shotgun ที่ซื้อจาก biome หลุมศพอะไรดีกว่ากันก็คอมเมนต์บอกเลยสำหรับคลิปนี้เจอกันจ้าบ๊ายบายอุ้ยได้ hopper เอ้ยได้ได้ hook มาด้วยวู้ เอามาพอดีเลยเนี่ยบ๊ายบาย